ทีนี้เมื่อมนุษย์ มี การประพฤติทางศีลธรรม ถูกต้องอยู่กันเป็นผาสุกในส่วนสังคม ทุกคนมีกินมีใช้ ทุกคนก้าวหน้า ไปตามชีวิตประสาฆราวาส มีทรัพย์สมบัติ มี เกียรติยศชื่อเสียง มีกินมีกามมีเกียรติ เต็มที่ และปัญหามันก็ยังไม่สิ้นสุด ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลที่น่ารักน่าพอใจ นั่นเองมันกลับกลายเป็นยาพิษขึ้นมา เมื่อคนมีกินมีกามมีเกียรติถึงที่สุดแล้ว สิ่งที่เรียกว่ากินว่ากามว่าเกียรตินั่นเองกลับกลายเป็นยาพิษขึ้นมา เหมือนกับว่านอนอยู่ในกองไฟ จึงมีคนอีกพวกหนึ่งมองเห็นว่านี่ไม่ไหว นี่ถึงที่สุดแล้ว นี่เพียงเท่านี้เองไม่มากไปกว่านี้ ฉันจะไปหาสิ่งอื่นที่ดีกว่านี้ คนพวกนั้นจึงออก ไปสู่ที่สงบสงัด ที่เหมาะสมที่ทำการค้นคว้าเรื่องอะไรที่มันดีไปกว่าเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติ นั่นคือไปค้นคว้าหาสิ่งที่จะดับความร้อนของกิเลส คือโลภะโทสะโมหะ อยู่กับกินกับกามกับเกียรตินี่มันก็กรุ่นอยู่ด้วยโลภะโทสะโมหะ คนบางคนมันมีปัญญาเฉลียวฉลาดมองเห็นอย่างนี้แล้ว จึงออกไปค้นหา สิ่งซึ่งดีกว่าเรื่องนี้ มันจึงไปพบระบบศาสนาส่วนบุคคล ที่จะเป็นไปถึงที่สุดในทางจิตใจ คือบังคับกิเลสได้บังคับความโลภความโกรธความหลงได้ ไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงเป็นไฟขึ้นมา อย่างนี้เป็นระบบศาสนาส่วนบุคคล ส่วนปัจเจกบุคคลจะพึงกระทำได้ ไม่ผูกพันกันเป็นสังคม เขาจึงทำได้ดีแต่ละบุคคล บรรเทากิเลสของตน ลงไปลงไป แล้วก็สืบก็สอนสืบต่อต่อกันมา หลายชั่วอายุคนเข้าก็พบละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไป พบเรื่องของศีลพบเรื่องของสมาธิพบเรื่องของปัญญา ในระดับหนึ่งหนึ่งแล้วก็สูงขึ้นไปสูงขึ้นไป จนเกิดบุคคล ที่เราเรียกกันว่าสมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงทราบเรื่องนี้ถึงที่สุด ทรงทราบวิธีปฏิบัติถึงที่สุด สามารถขจัดความโลภความโกรธความหลง กิเลสอนุสัยอาสวะให้หมดสิ้นไป จนความทุกข์ดับสนิทไม่มีเหลือ เรียกว่าเป็นนิพพาน คือดับสนิทแห่งความทุกข์ไม่มีเหลือ ทีนี้เราจะไปคิดอย่างไร ว่า ของเราดีกว่าของคนอื่น ของคนอื่นก็ได้ไต่มาตามลำดับ สายเดียวกัน แต่ถ้าเพราะว่าถ้าเผอิญว่าของพุทธศาสนาไกลออกไปได้ถึงที่สุด มันก็มาด้วยความมุ่งหมายอย่างเดียวกันมาตั้งแต่ต้น คือมุ่งหมายจะทำลายความโลภความโกรธความหลง ทำลายทำลายกิเลสส่วนนี้ เมื่อเขายังหากพวกเมื่อพวกหนึ่งเขายังทำไม่ได้ไม่ถึง เราทำได้ทำถึงก็ไม่ควรจะถือว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เพราะว่าทุกพวกก็ชะเง้อมองหาสิ่งสูงสุดสิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ควรจะได้รับด้วยกันทั้งนั้น ผู้ที่ได้รับหรือผู้ที่ไปได้ถึงที่สุดควรจะเห็นอกเห็นใจเมตตากรุณาผู้ที่ยังไม่ได้ไม่ถึง เมื่อศาสนา ได้ขึ้นมาถึงระดับสูงสุดอย่างนี้แล้ว ก็เรียกว่ามนุษย์ ได้ขึ้นมาถึงระดับสูงสุดของมนุษย์พบสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์แล้วก็ยึดถือเป็นหลักโดยทั่วกัน ใจความสำคัญก็อยู่ที่ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ตัวจนกระทั่งไม่รบกวนผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัวจนกระทั่งว่าไม่มีตัว มีจิตใจ ที่ไม่อาจจะเกิดกิเลสได้ มีจิตใจที่มีปัญญาสูงสุด เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงธรรมชาติ เป็นไปตามอำนาจ ของธรรมชาติ ที่สร้างวิวัฒนาการ ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้วิวัฒนาไปในทางสูงจนกว่าจะถึงระดับสูงสุด แล้วก็ถือเอาเป็นที่ยุติว่า จะต้องทำกันอย่างนี้ จะเป็นศาสนาไหนก็ตามที่นอกไปจากศาสนาพุทธก็มุ่งหมายอย่างนี้ ว่าสิ่งสูงสุดนั้นก็คือไม่ต้องมีความทุกข์เลย แต่เขาไปเรียกชื่ออย่างอื่น ไม่เรียกว่านิพพานเหมือนพวกเรา เขาเรียกว่าการที่ไปอยู่รวมกันกับพระเจ้า ไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเป็นเจ้าแล้วก็ไม่มีความทุกข์อีกต่อไป นี่มันจะผิดจะบาปอะไร ที่เขาพูดอย่างนั้น เพราะเขาก็ต้องการความไม่มีความทุกข์เลย สิ่งที่เรียกว่าพระเจ้านั่นยังมีความหมายกำกวม แต่ที่เขาเชื่อแน่ก็คือว่า สภาพที่ไปรวมแล้วไม่มีความทุกข์เลย ควรจะเห็นอกเห็นใจกันอย่างนี้ เขาจะเรียกว่าความเป็นอันเดียวกันกับพระเจ้าเป็นสิ่งสูงสุดในศาสนานั้นก็ไม่เป็นไร เขาก็จะเรียกอย่างนั้นได้แล้วเราก็ไม่ไปดูหมิ่นเขา เขาได้ ได้มีความคิดเดินมาตามลำดับลำดับ ใช้ถ้อยคำบัญญัติทางศาสนามาในรูปแบบอย่างนั้น ตามที่พระศาสดาของเขาได้บอกสอนแก่เขาซึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติทั้งนั้น อาตมาได้กล่าวแล้วว่ามันมีอยู่แต่ความจริงของธรรมชาติ ไม่มีอะไรอื่น มีตัวธรรมชาติ ครบทุกชนิด แล้วก็มีกฎของธรรมชาติซึ่งเด็ดขาดที่สุด ก็ตกเป็นหน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิตจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ ขั้นปฏิบัติแล้วก็ได้รับผล อย่างเที่ยงตรงหรืออย่างยุติธรรมตามกฎของธรรมชาติ มันมีอย่างนี้มันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ จะอยู่ในรูปแบบของศาสนาไหนมันก็เป็นเรื่องการบอกกล่าว ให้รู้หน้าที่ ที่แต่ละคนจะต้องประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ เพื่อผลอย่างเดียวกันคือไม่มีความทุกข์เลย ทีนี้เมื่อ พระศาสดาองค์หนึ่งหนึ่งเกิดในมุมโลกหนึ่งหนึ่งในยุคสมัยหนึ่งหนึ่ง เขาก็ต้องพูดจาให้เข้ารูปเข้ารอย กันกับมนุษย์ในยุคนั้นในถิ่นนั้น ดังนั้นมันก็ต้องแตกต่างกันบ้าง แม้ว่า จะพูดเรื่องเดียวกันมีความมุ่งหมายอย่างเดียวกัน แต่ภาษาที่พูดมันก็ต้องแตกต่างกัน วิธีพูดมันก็ต้องแตกต่างกัน เรามาตกลงกันซะอย่างนี้จะเป็นการดีที่สุด ว่า พระศาสดาทุกๆพระองค์ของทุกๆศาสนานั้น มันเป็นเพียงปาก สำหรับพูด ปากสำหรับจะพูดถึงสิ่งสูงสุด อันหนึ่งซึ่งเรียกว่า กฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาตินี่ในพุทธศาสนาเราเราเรียกว่าพระธรรม หรือธรรมในฐานะที่เป็นสัจธรรมคือเป็นกฎของธรรมชาติ ที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาเขาก็ยังเรียกว่ากฎของธรรมชาติต่อไปตามเดิม เช่นพวกวิทยาศาสตร์หรือนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายไม่เกี่ยวกับศาสนา เขาก็เรียกสิ่งนี้ได้ว่าเป็นกฎของธรรมชาติต่อไปตามเดิม เพียงแต่มันอยู่ในวงแคบเป็นแต่ในทางวัตถุไม่ขึ้นมาถึงจิตใจ แต่เพราะเรื่องของความทุกข์เป็นเรื่องของจิตใจ เราจึงต้องรู้ธรรมชาติในส่วนจิตใจ และรู้ กฎของธรรมชาติในด้านที่เป็นจิตใจ เรื่องของศาสนาในระดับสูงจึงเป็นเรื่องของ ธรรมชาติเรื่องกฎของธรรมชาติเรื่องการปฏิบัติให้ถูกตามกฎของธรรมชาติในระดับสูงทางจิตใจ เมื่อมนุษย์ปฏิบัติได้แล้วก็ ดับความทุกข์ อันสูงสุดหรือละเอียดที่สุดนี้ได้ เป็นอันว่า ไอ้ความจริงของธรรมชาตินั้นจะต้องถูกเปิดเผยออกมา อันนี้ใครจะเป็นปากสำหรับพูดเรื่องนี้มันก็คือพระศาสดาแห่งศาสนาทั้งหลาย นี่มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นไม่พร้อมกัน เช่นในประเทศอินเดียเช่นประเทศปาเลสไตน์หรือทางประเทศจีน